ข้าอยากคัดตัวนักกีฬาไปแข่งหน่อยวะ
ได้
ได้
ใครเก่งเรื่องการหลบหลีก
ได้
ได้เลยล่ะผมถามว่าใคร
ผม
อ่าใครเก่งเรื่องการปา
ผม
รับไป
เอ้าไม่หลบไปไกลเลยเหรอ
ไม่หลบเดี๋ยวเห็นไม่ชัด เริ่มจากลูกเล็กก่อน
จ้า ฮู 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 ฮู
โชเชะโชเชะ อืมอืม อืมอืมอืม
เยี่ยม ลูกกลางเริ่ม
โช
โชเชะโชเชะ อุ้ย
ลูกใหญ่ไป
โช
อืมเยี่ยมพวกแกเยี่ยมจริงๆไม่ผ่าน
โอ้ยแล้วจะไปโรงเรียนยังไงเนี่ยตอนเช้าโอ้โหไปก็โดนล้อ เออ
หนู
ว่าไง
วันนี้อากาศหนาวนะใส่เสื้อกันหนาวสีแดงไหม
ผมไม่ใส่
ผมมีอะไรให้ดู
ดูแล ฮะโซเลติดคอ โอ้โห ขำอยู่อยู่ได้
เอาไปใส่เสื้อกันหนาวสีแดง
ผมไม่ใส่วันนี้
ขนมกล่องแดงก็แล้วกัน มองแรงมองแรง ดื่มน้ำแดงหน่อยจะได้สดชื่น อืมคุณอย่าลืมเอาขวดน้ำไปโรงเรียนล่ะเนี่ยถุงสีแดง English Premier League
เฮ้ยไม่ต้องพูด ไปไปรำคาญเราไม่ดี
นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
เอออะไรอ่ะผมอยากหลบหน้าผู้เกิน
อืมได้ผมช่วยเอง
หวังว่ามันจะไม่มานะวันนี้เจ้านี่เด็ดล้อเลียน นั่นไง อ้าวพูดเยอะกลับบ้านไปเลยนะ
อืมพูดเยอะอะไรนี่ซื้อซูชิของโปรดมาฝาก ในวันที่ทีมนายตกต่ำอะนะเราอยู่ข้างนายเสมอ
เสมอ
เออนั่นแหละเห็นเครียดอยู่ไง กินเลยเพื่อนของโปรดนายทั้งนั้นน่ะเพื่อนไม่เคยไม่เคยควักตังค์
เฮ้ย ไม่เคยทิ้งกันเจ้าตัวนี้เอาของมาให้เรากินมีอะไรแปลกๆแน่
นี่คุณรู้ไหม
ๆนั่นไง
ทำไมนักเตะไบรตันถึงชนะแมนยู
โอเค อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะกินซูชิไง
อืม
ว่างๆอ่ะ คุณก็เอาซูชิไปให้นักเตะแมนยูกินบ้างนะ ถึงคุณกินซูชิหมดกล่อง ยังไงคุณก็ไม่มีวันลืมผลสกอร์เมื่อวานได้หรอก
อุ้ย ไม่กินเลี้ยว จะมาปลอบใจหรือมาซ้ำเติม โอ้โห
ต่อให้คุณกินซูชิหน้าเบคอน ยังไงไบรตันก็ชนะแมนยู สามหนึ่ง อยู่ดี